สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้แพนอยากจะมาสรุป เรื่องของงานขายนะ ว่าเป็นแล้วมันได้อะไรนะครับ อาชีพนี้ทำไมผมถึงทำเพจนี้ขึ้นมา ทำไมวันๆเอาแต่พูดเรื่องเซลล์ขายของตำแหน่งเซลล์ดีอย่างโน้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีหลายคำถามเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ต้องขอบคุณที่ติดตามนะ หลังไมค์มาถามว่าเป็นไปเนี่ยมันได้อะไรนะ อาชีพเซลล์มันยังมีภาพจำอยู่นะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยแม่ผมเขาไม่อยากให้เป็นเลย เพราะว่าภาพจำสมัยนู้นก็คือมีเซลแมนมาหาที่บ้านจริงๆนะครับ มาขายพวก เครื่องกรองน้ำเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะอาศัยเรื่องการตื้อนะครับ เรื่องของการที่จะต้องกดดันให้ซื้ออย่างเงี้ย แล้วด้วยความว่าบ้านผมเนี่ยเขาเป็นราชการใช่ไหม เขาก็จะมีภาพจำอะไรที่ไม่ได้ มี mindset เรื่องธุรกิจอยู่แล้วครับ ก็เลยเข้าใจว่าเซลล์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเสียเงินนะ มันก็เป็นภาพอะไรที่ทำให้ผมเนี่ย ไม่ได้ อยากจะเป็นเซลล์มาตั้งแต่แรกเหมือนกันนะครับ เลยเข้ามาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยจากที่ว่าไปอ่านหนังสือธุรกิจอะเนาะ ไปอ่านเรื่องบุคคลที่สำเร็จทำธุรกิจเนี่ย ทุกเล่มเนี่ยก็จะบอกว่ามันจะต้องจบที่งานขายนะครับ จบกันที่การเซลล์การขายของนั่นแหละ นะครับ หมายความว่ามันจะต้องเป็นอาชีพหรือว่าเป็นศาสตร์นะที่สำคัญมากแน่ๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ผมเลยลองด้วยตัวเองนะ จนถึงตอนนี้เนี่ยนับ อายุได้เลยเนี่ยประมาณสัก สิบหก ปีแล้วนะครับนะ สิบหก ปีนี้ถ้า ยี่สิบ ปีนี้แทบจะครึ่งชีวิตของคนทำงานเลยนะครับ สิบหก ปีเนี่ยเลยจะพูดว่ามันได้อะไรจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือรายได้นะ ต้องบอกว่าด้วยอาชีพเดียวกันเนี่ย ถ้าคุณเลือกจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะ จะวงการอะไรก็ตามเนี่ย แทบจะทั้งหมด มีเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็แล้วแต่กฎกติกาแล้วแต่เกณฑ์เนาะ ส่วนใหญ่ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย จ่ายตามฝีมือนะครับ กุญแจมันอยู่ตรงนี้แหละ ตามฝีมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าฐานเงินเดือนเราอ่ะ ปกติเงินเดือนเซลล์อ่ะจะอยู่ในเขาเรียกว่า rate ราคาตลาดนะครับ จะไม่ได้แบบ น้อยมากซะจนแบบ ขายอย่างเดียวถึงจะประประทังชีพได้ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่วงการนะ แต่ส่วนใหญ่จะมีฐานเงินเดือนให้ระดับหนึ่ง นะ เราจะต้องทำผลงานเนี่ยให้มันเอาค่าคอมอะครับมาทบกับเงินเดือน นะ ต้องบอกว่าวงการที่ผมอยู่อะเนาะ เป็นในเชิงของ sales engineer นะครับ ในฝั่ง ไอ ที เนี่ย ฐานเงินเดือนก็ค่อนข้างดีนะ เขาเรียกว่า rate วิศวะ ฝ่ายขายนะครับ แต่อาจจะไม่เท่าพวก specialist นะครับ ฐานเงินเดือนก็จะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ทีนี้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย จะได้เป็นรายเดือนรายสัปดาห์หรือว่าของผมเนี่ยเขาเรียกว่ารายครึ่งปีนะครับ เพราะว่ากว่าจะเก็บตังค์ได้แต่ละโครงการเนาะมันต้องเก็บตังค์ได้ก่อนถึงจะได้ค่าคอม นะครับพอมันได้มาเนี่ยหารเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยต้องบอกว่าเยอะ แล้วก็เซ็กซี่มากนะครับ มีแต่รอยยิ้มนะ มันกลายเป็นว่าผมเงินเดือนตอนนั้นเนี่ยหมื่นเก้านะครับ ผมได้ค่าคอมเพิ่มเข้ามาทบเนี่ย ผมได้รวมเป็น สามหมื่นสอง สามหมื่นห้าประมาณเนี้ย สามหมื่นกว่าว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนผมที่อายุใกล้ๆกันตอนนั้นจบใหม่ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเขาก็จะได้กันหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่านะครับ แต่ผมเนี่ยทะลุสามหมื่นละ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเซลล์แล้วฐานเงินเดือนสูงด้วยเขาเรียกว่า senior sales เนาะหรือระดับ Key Account Manager เนี่ย Key Account ถ้ามากฝีมือจะเงินเดือนสี่หมื่นห้าหมื่นนะ ไม่นับค่าคอมนะครับ ถ้าได้ค่าคอมเนี่ย แล้วก็เราทำยอดได้สูง เราทำตามเป้าได้เนี่ย มันทบเนี่ยอาจจะได้หกเจ็ดหมื่นเลยนะครับ บางวงการเนี่ย ถึงระดับหลักแสนเนาะ อย่างวงการที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็คือวงการคลินิกเสริมความงามเนี่ย สมัยนั้นเนี่ย ถ้าทำยอดได้นะ ด้วยความว่ากำไรมันเยอะนะ ก็สามารถได้รายได้หลักแสนได้เห็นไหม อายุประมาณสามสิบเนี่ย ผมก็ฐานเงินเดือนสูงมากแล้วนะครับ รวมค่าคอมเนี่ย ผมก็ได้ประมาณแสนห้าอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนขึ้นไประดับ C level เนี่ย ฐานเงินเดือนมันก็สูงกว่านั้นเห็นไหมคือถ้าอายุแค่แบบสามสิบอะ ได้หลักแสนเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เป็นอาชีพ special จริงๆอะหรือว่าระดับผู้จัดการผู้บริหารนะนะ อาชีพ special ก็พวกหมอพวกผู้พิพากษาแบบเนี้ย คือมันยากมากนะครับ ที่จะไต่ระดับให้ได้หลักแสนนะเพราะฉะนั้นเซลล์ที่เก่งมากๆเนี่ย จะค่อนข้างอู้ฟู่มากนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมการันตีนะครับ ว่าคุณได้แน่คือเรื่องรายได้ ที่สำคัญคือตามฝีมือนะไอ้ keyword ตัวนี้แหละ คุณก็ต้องขยันมีวินัยถูกไหมคือเซลล์อ่ะเข้าใจว่าในบริษัทเนี่ยก็จะมีคู่แข่งเหมือนกันนะครับ จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณก็ทำให้สุดฝีมือนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะทำสำเร็จนะครับ เป็น top sales ได้เนี่ยค่าตัวก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เขาเรียกว่า แม้แต่การหางานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ เพราะว่าเซลล์ที่เก่งก็จะมีอันที่สองเลยครับ ปัจจัยที่สองที่คุณได้จากการเป็นอาชีพนี้แน่เนี่ย คือคำว่า connection ทางธุรกิจ ระดับสูงด้วยนะครับ connection มันสำคัญแค่ไหนเนาะมันสำคัญสิ เพราะว่าการทำธุรกิจในสังคมเอเชียเนี่ย ความสัมพันธ์นะครับ เป็นเรื่องเรื่องใหญ่นะ ความสัมพันธ์มาก่อนเรื่องของผลประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับ ซื้อเพราะสนิทอะนึกภาพออกไหม คือมันง่ายอะที่เราจะสามารถ ทำธุรกิจหรือว่าจะเปิดการขายได้นะต้องบอกอย่างนี้นะมันเหมือนวันนี้เราจะเปิดร้านกาแฟจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคิดอะไรไม่ออกถ้าเรารู้จักคนเยอะเนี่ยอย่างน้อยมันได้ยอดขายแน่แล้วช่วงแรกเห็นปะ คือซื้อเพราะรู้จักนะครับแล้วถ้าทำอร่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาซื้อซ้ำกินซ้ำถูกไหมเพราะว่ารู้จักกันครับทีนี้มันได้มายังไงครับคือสมมุติผมเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยก็เด็กต่างจังหวัดไม่ได้นามสกุลดังอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับคือเป็นเซลล์ปุ๊บเนี่ยได้ connection เลย เจ้านายเนี่ยถีบเราเข้าไปเจอลูกค้าใช่ไหม ได้และนามบัตรถูกไหมได้แนะนำตัวได้แบบทำงานให้เขาเนาะส่งเป็นเด็กส่งส่งเอกสารเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะทำงานให้มันดีทำงานให้มันละเอียดนะได้ present ได้เจอหน้าบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นละอันนี้ยังไม่ได้นับถึงการไปตีกอล์ฟไปกินเหล้าไปทำกิจกรรมนอกสนาม entertain เลยนะครับ เป็นแค่เด็กจบใหม่เนี่ยอย่างน้อยคุณจะได้แต้มบุญมาแน่นอนละก็คือเวลาเข้าไปเจอลูกค้านะครับทีนี้ด้วยความว่าฝีมือเราแก่กล้าขึ้นนะประสบการณ์เรามากขึ้นเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจมากขึ้นลูกค้าซื้อเราเนาะเริ่มซื้อเราแล้วก็ซื้อซ้ำเห็นไหมซื้อซ้ำเนี่ยหมายความว่าไว้ใจแล้ว เราเริ่มรู้จักคนในตำแหน่งต่างๆของบริษัทลูกค้านะครับไล่ตั้งแต่จัดซื้อนะผู้จัดการเนี่ยไปจนถึงระดับเจ้าของเนี่ยซึ่งเจ้าของเนี่ยคือนามบัตรขั้นเทพ ถือว่าเป็นแต้มบุญขั้นสูงนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยต่อยอด เพื่อเอา connection นั้นนะครับฟังดีๆนะ ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจนะครับ คุณทำอาชีพเซลล์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ถ้าคุณคิดว่าจะทำธุรกิจในวงการหรือความเชี่ยวชาญที่คุณทำอยู่อ่ะ อันนี้แหละที่ทำให้ผมมีกินมีใช้ได้นะครับก็เพราะว่าเรื่อง connection ของลูกค้าเก่านั่นเองนะครับ โชคดีว่าตอนทำดีลหรือว่าทำธุรกิจ ในบริษัทเนี่ย ผมทำงานได้ดีกับพวก C level นะครับแล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็ยังอยู่พอเราออกมาทำเองเนี่ย เราก็หาสินค้าได้ใช่ไหม connection เราก็มีนะครับไม่ใช่แค่ลูกค้าเนาะเรายังมีเรื่องคู่ค้าเรายังมีเรื่องของ ทีมงานเรื่องของ product อะไรต่างๆเนี่ยที่จะช่วยเราได้เห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือที่เขาเรียกว่าเรามีโอกาสที่จะ ก้าวหน้าได้เร็วอะครับได้เปรียบนะเพราะว่าไอ้คำว่ารู้จักเนี่ยแหละพอเรารู้จักเราก็ทำได้ดีมากนะครับเราก็จะ หาเรื่องของ connection หรือว่าหาโอกาส ในการเข้าไปขายเนี่ยได้ง่ายกว่านะยิ่งใครแต้มบุญเยอะนะครับมันก็ยิ่งง่ายนะที่สำคัญคุณมีทุนทำธุรกิจจากไหนใช่ไหมทุนทุนทุนทำธุรกิจเนี่ยก็มาจาก ตัวนี้ไงครับ ถ้าคุณเป็นเซลล์เก่งๆเนี่ยคุณก็เก็บเงินเก็บทองไว้ไม่ใช่เอาไปแบบไปซื้อรถเบนซ์ซื้อแบรนด์เนมอย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะมีความสามารถ ในการเปิดธุรกิจนะครับจากเงินทุนที่คุณสร้างมากับมือนะอันนี้ผมก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้เงินใครเลยก็ใช้เงินตัวเองล้วนๆเลยนะครับ นะอย่างที่สามนะสุดท้ายนะสั้นๆนะพูดไปทีไรเนี่ยเป็นสิบนาทีทุกทีเลย คือทักษะในการเข้าสังคมทักษะในการทำธุรกิจทักษะในการคุยสื่อสารเจรจา ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณพาตัวคุณเนี่ยไปเจอสังคมระดับสูงนึกภาพไหม ระดับสูงก็คือว่าคุณสื่อสื่อสารระดับลูกค้าใหญ่ๆเป็นน่ะคุณรู้จักการวางตัวคุณวางเรื่องของการสื่อสารการคุยการสร้างบุคลิกที่ดีการแต่งกายการดูแลตัวเองอย่างเงี้ยคือเป็นเซลล์อ่ะมันไม่ได้ไงคือมันก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมหรือว่าตรงเวลาหรือว่ารู้เลือกที่จะพูดอ่ะเลือกสิ่งที่จะพูดเนี่ยซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ ระดับผู้ใหญ่อ่ะ มันก็จะต้องเป็นแต่ถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณสามารถฝึกเรื่องแบบนี้ได้ตั้งแต่คุณจบใหม่ๆได้ซ้ำนะครับถ้านายคุณดีเนี่ยหรือว่าคุณเห็นลูกค้าคุณผ่านอะไรลูกค้ามาเยอะเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า คุณจะต้องแบบรีบปรับตัวมากๆนะครับแล้วการที่คุณเจอคนหลายๆแบบเนาะมันไม่ใช่แค่เจอแล้วไปขายของนะมันมีเรื่องต่อรองเจรจามันมีเรื่องความขัดแย้งมันมีเรื่องแก้ปัญหาอย่างเงี้ยซึ่งนิสัยแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ป่ะคุณก็จะมีความกล้าในการแบบสื่อสารหรือว่าเข้าใจคนนะครับแทบจะทุกแบบมันเลยทำให้เวลาคุณบริหารความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวเนี่ยเอาเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าหาแฟนเนี่ย คุณจะหาแฟนได้ดีนะครับอ่ะอันนี้ถ้าเอาเรื่องความรักนะคุณจะรู้วิธีการคุยคุณจะรู้วิธีการทำให้คนนั้นสบายใจหรือว่าเข้าใจคนนั้นอย่างเงี้ยหรือว่าการต่อรองกับความขัดแย้งเห็นปะมันคือทักษะที่จำเป็นของมนุษย์นะครับที่เขาเรียกว่า soft skill นั่นแหละซึ่งอาชีพอื่นผมไม่รู้นะอาชีพนั่งโต๊ะเนี่ยอาชีพแบบที่มันต้องอยู่กับตัวเองเนี่ยอาจจะคุยกับตัวเองเป็นหลักก็เลยอาจจะต้อง มีความท้าทายอะนะในการสื่อสารกับคนใหม่ๆใช่ปะแต่ถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ยแล้วยิ่งคุณไปทำธุรกิจด้วยอ่ะคุณเคยเจอลูกค้ามาเป็นร้อยเป็นพันคนละคุณจะเจอลูกค้าใหม่คุณจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะมีความกล้าอย่างมหาศาลเลยนะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่าควรจะคุยกับใครเลือกที่จะสื่อสารนะครับผมแบ่งเป็นสองเรื่องนะอย่างเชิงธุรกิจเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบมากหรือว่าเอาเชิงเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็จะบริหารได้ดีนะครับก็เนี่ยแหละครับสามสิ่งเนี่ยที่อาชีพเซลล์มอบให้นะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตผมนะครับกับนักธุรกิจหลายๆคนเนี่ยที่เก่งกว่าผมเยอะเลยเขามีวันนี้ได้นะเพราะอาชีพนี้นะถ้าคุณกำลังตัดสินใจจะเลือกอาชีพเซลล์นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับรับรองว่าชีวิตคุณเนี่ยมีแต่คำว่าก้าวหน้าแน่นอนถ้าคุณตั้งใจทำมันจริงๆนะฝากคอนเทนต์วันนี้เอาไว้นะครับแล้วพบกับคอนเทนต์ของวันพรุ่งนี้ใหม่สวัสดีครับ